มาทำอะไรตรงนี้ ถ้าเอ็งเป็นห่วงนางพิกุล เอ็งก็ไม่สมควรที่จะมายืนอยู่ตรงนี้
ได้ต่อไปพิกุลหลบได้ ฉันดูแลพิกุลได้ไม่เหมือนพวกนี้
มันไม่ใช่เวลาที่เอ็งจะมายอมแพ้ ไม่มีใครคู่ควรกับเอ็ง
เปิ้ลใช้ช้อนกลางนะมึงไม่ใช่
เท่ากับพิกุลอีกแล้ว
รู้
ไปใช้นี่มานี่นะ ปัญญาอ่อนไปทำของกูซะน่าเกลียดเลย ครกเป็นของไม่มีราคา น้องเอาไปปล่อยที่ไหน